ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธานั้นเป็นอย่างไร พระตถาคตตรัสไว้ นะ ให้ดูว่า เขาเป็นผู้มีศีลบริบูรณ์ไหม นะ เพราะฉะนั้น <coughs> อันดับแรกก็แทบจะ หาไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยนะ ก็เลยโอ้ ลักษณะแห่งศรัทธาของผู้มีศรัทธา ในทางพุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ย มีน้อยมากในหมู่ชาวพุทธ เรารักษาศีลกันกระท่อนกระแท่นเราไม่ได้มีศีลกันเป็นปกติ นะ แม้แต่ภิกษุก็งงสับสนกับศีลตนเอง ที่พระเจ้า วางศีลไว้3ระบบของภิกษุ ภิกษุณวันนี้โยมลงไปถามพระพระมีศีลกี่ข้อ พระส่วนมากจำนวนหนึ่งจะตอบว่าผมมีศีล227ข้อนะ อาตมาฟังอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ แต่จริงๆพระมีศีลเป็นพันๆข้อมากกว่า 2,400 ข้อ มีศีล3กลุ่ม นะกลุ่มแรกเรียกสัมปันนศีลานะกลุ่มที่2เรียกสัมปันนปาติโมกขาปาติโมกขสังวรสังวุตา กลุ่มที่3เรียกว่าอาจาระโคจรสัมปันนา ทั้งหมดเนี่ยต้องรักษาหมด นะ และมีมากกว่า 2,400 ข้อนะเยอะมาก อันนี้ก็ ไม่ตรงมาตั้งแต่พระเลยตัวภิกษุเลย นะ นั้นพระองค์บอกสุภูตินะ เธอจงฟังจงทำในใจให้ดีเราจะกล่าว ลักษณะของผู้มีศรัทธา เป็นอย่างไร นะถ้าภิกษุในธรรมวินัยนี้เนี่ยต้องเป็นผู้มีศีล คือมีสัมปันนศีลาสำรวมแล้วในปฏิโมกขสังวรถึงพร้อมด้วยอาจาระ นะ และโคจรก็คืออาจาระโคจรสัมปันนา มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเห็นนะ อย่างสัมปันนศีลาเนี่ย พระองค์ จะบอกเลยมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องมิจฉาอาชีวะ นะของภิกษุว่าห้ามปลุกเสก เพราะมันเป็นของสมณพราหมณ์เราอื่น ห้ามทำเครื่องรางของขลัง นะห้ามดูหมอดูฤกษ์ ดูยามนะห้ามทำน้ำมนต์นะ ห้ามทำพิธีปลูกเรือนนะ การบนขอลาภผลต่อเทวดาการบวงสรวงการแก้บน การสอนมนต์กันผีบ้านเรือนนะ พระเจ้าตรัสอธิบายไว้ ถ้าโยมไปดูนี่ตรัสไว้หลายสิบหน้ามากนะอันนี้ก็ถ้าดูใน DVD ย้อนเก่าๆเนี่ยอาตมาจะอธิบายไว้ให้ตลอดแล้วก็ขึ้นพระสูตรให้โยมดู นะ นี่คือลักษณะของศีลที่ เราไม่ได้เป็นทายาทแห่งธรรมะของตถาคตของเราเองนะ ดังนั้นศาสนาพุทธจะเสื่อมไปโดยอัตโนมัติโดยไม่รู้ตัว มันจะเหลือแต่ เหมือนกับสัญลักษณ์นะ เหลือแต่บาตรจีวรนะ แต่การทรงจำคำตถาคตและข้อประพฤติปฏิบัติไม่มี เมื่อทรงจำมาผิดข้อประพฤติปฏิบัติมันก็ผิดไปด้วย นะมันเริ่มมาจากการที่ ทรงจำได้ก่อนอย่างถูกต้อง เมื่อทรงจำผิดปุ๊บการถ่ายทอดก็ผิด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 ตามไปเรื่อย นะการประพฤติปฏิบัติก็ผิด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 ตามไปเรื่อย เราจึงมีรูปแบบการเดินจงกรมที่แปลกๆนะ มีการย่องย่องเดินย่องย่องซึ่ง มันไปตรงกับเชคุชีวัตรที่พระเจ้าเคยทำมาแล้วนะการเดินจงกรมแบบ ค่อยๆเดินช้าๆซึ่งพระเจ้าบอกว่า พระองค์เนี่ยเดินช้าขนาดไหนนะ พระองค์มีสติในการก้าวไป โดยอาการเท่าที่ความเอ็นดูอ่อนโยนจะพึงบังเกิดขึ้น โดยแม้หยาดแห่งน้ำสัตว์ทั้งหลายที่มีคติไม่เสมอกันอย่าได้ลำบากเลย นะพระองค์เรียกสิ่งนี้ว่าเชคุชีวัตรวัดในความเป็นผู้รังเกียจตรัสไว้กับพระสารีบุตร พระองค์ทำมาแล้วแล้วก็มันไม่บรรลุผลอะไรนะแต่เดี๋ยวนี้เราทำกันเต็มไปหมดเลยนะ นิยมเห็นมาว่าการที่ไม่เป็นทายาทแห่ง ธรรมะของพระองค์เนี่ยการไม่ศึกษาพุทธวจนะ มันมีผลเสียลามกันไป นะ ดังนั้นการที่เราจะแก้สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือ เราต้องมาศึกษาคำศาสดาของเราเองและเราต้องมั่นคง เรากำลังต่อสู้กับอะไร เรากำลัง เอาวัตระข้อปฏิบัติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยออกไปจาก คำสอนในธรรมวินัยนี้นะเราไม่ได้เกลียดพระกอพระขอพระคอนะไม่ได้เกลียดตัวพระนะ แต่เราตำหนิข้อปฏิบัติที่ผิดไปจากคำสอนพระศาสดา เพราะว่าโยมกำลังได้ข้อมูลที่ผิด เพราะพระแต่งเครื่องแบบของลูกศิษย์พระพุทธเจ้า แต่ถ่ายทอด คำสอนของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะมันงงกันตอนนี้นะ นั้น พุทธวจนะจะเป็นตัวแยกแยะว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ เหมือนกับ หลักมหาประเทศสี่ที่พระเจ้าวางเอาไว้ นะว่าใช้เป็นตัวแยกแยะว่าเมื่อ สมณพราหมณ์เนี่ยหรือ พระบอกขึ้นมาว่านี่คือธรรมวินัยของศาสดา พระเจ้าบอกอย่ารับรองอย่าคัดค้าน จำให้ดีเขาพูดอะไร นะเรามาตรวจในธรรมวินัยของตถาคต ถ้าเขาบอกว่า น้ำมนต์เนี่ยดีนะเอาไปรดนะไปอาบนะแล้วเป็นมงคลแล้วดีเอามาตรวจกับคำตถาคตเลย โยมก็จะเห็นว่าตถาคตตำหนิ นะว่ามันเป็นเดรัจฉานวิชา แล้วก็สั่งว่าภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาดจากการเลี้ยงชีวิตผิดเพราะทำเดรัจฉานวิชาเห็นปานนั้นเสียแล้วแม้นี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อันนี้เราไม่ได้จะเกรงใจใครขอให้เราเกรงใจพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง นะ ว่า คำพระศาสดานะเป็นอากาลิโก นะคำพระศาสดาพูดแล้วไม่มีการขัดแย้งกัน นะ คำพระศาสดาถูกกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูด พระเจ้าไม่มีพูดหลุดนะพูดพลาดพูดพล่อยพูดเพ้อเจ้อ คำหยาบส่อเสียดไม่มีพูดตรงพูดจริง นะ ดังนั้นเจ้าศากยะมหานามะเนี่ยบอกเลยว่า นะเขาบอกอย่างนี้ หากความบังเกิดขึ้นแห่งเหตุเฉพาะบางประการพึงบังเกิดขึ้นได้ในธรรมวินัยนี้ คือฝ่ายหนึ่งเป็นพระผู้มีพระภาคเจ้า อีกฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์นะ เขาจะเลือกพระพุทธเจ้า เห็นไหม ถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุสงฆ์ทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายเขาก็จะเลือกพระพุทธเจ้า ฝ่ายหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าฝ่ายหนึ่งเป็นภิกษุทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลายอุบาสกทั้งหลายอุบาสิกาทั้งหลายสมณะ เทพมารพรหมใดๆในโลกเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังจะเลือกฟังพระพุทธเจ้า ดังนั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้ว่านี่คือไม่ถูกต้องนี่คือไม่ถูกต้อง นะ เราก็ต้องฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า เราต้องวางตัวพระลงเพราะพระคือในกรในขอที่เข้ามาบวชในธรรมวินัยนี้แล้วมุ่งศึกษา ข้อมูลตรงนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ที่อาตมาเอาให้โยมดูเนี่ยมันเป็นข้อมูล 2,500 กว่าปี เก่าที่สุดในโลกนะเป็นข้อมูลจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐซึ่งมีทั้งภาษาบาลีภาษาไทย ซึ่งทำในยุครัชกาลที่ 5 และพระในยุคร.5 ก็เอาข้อมูลนี้มาจากพระในยุคร.1 ซึ่งทำเมื่อปี 2331 นะตกลงข้อมูลที่เราได้ก็คือข้อมูลในสมัยร.1 ส่วนพระในยุคร.1 เนี่ยลอกมาจาก พระไตรปิฎกของลาวและรามัญ ซึ่งลาวและรามัญก็เคยยืมของเราไป ประเทศในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเอามาจากไหนเอามาจากพระเจ้าโศกมหาราชที่ส่งสมณทูตมา9สายมาทั่วโลกมาถึงสุวรรณภูมิด้วย ดังนั้นนั่นก็คือข้อมูลตรงนี้ เป็นข้อมูล 2,500 กว่าปีตั้งแต่ยุคพระเจ้าโศกมหาราชซึ่งอยู่หลังพระเจ้าปรินิพพาน200 ปีโดยประมาณ นะ เพราะนั้นนี่คือข้อมูลที่เก่าที่สุดในโลกที่ ถูกทรงจำและถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นโดยกษัตริย์ผู้ปกครองประเทศในแต่ละยุคเนี่ยที่มีความศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ย ปกปักรักษาเอาไว้เหมือนเรากำลังรักษาคำของอาจารย์นู้นอาจารย์นี้เหมือนกันรักษาไว้แต่รักษาไว้ไม่ได้รอด นะเพราะว่าอาจารย์ในยุคแต่ละยุคก็มีชื่อเสียงแล้วก็หมดไปหมดไปหมดไปแต่ใครจะอยู่ตลอดคำพระพุทธเจ้าจะอยู่ตลอดนะ และคำใครที่ไม่มีผิดเพี้ยนคือคำพระพุทธเจ้า นะ ดังนั้นเราต้องทราบว่าถ้าเราจะรักษา ชาวพุทธต้องรักษาพุทธวจนะ ต้องปกป้องพุทธวจนะ รัชกาลที่5ถึงใช้คำว่าให้พวกเราเนี่ยถนอมรักษาพุทธวจนะ นะ ดังนั้นการปกป้องตรงนี้มีมาตั้งแต่ในครั้งก่อนแล้ว รัชกาลที่1เนี่ย ปกป้องขนาดว่าถ้าพระทำผิดเนี่ยประหารชีวิตเลย เราต้องการรักษาศาสนาพุทธมาก เพราะว่ามันจะเป็นความเจริญและเสื่อมของศาสนาในการต่อไป เป็นอันมาก และถ้าเราปล่อยให้ศาสนาพุทธแตกแยกไปเรื่อยๆด้วยการไม่ ใช้คำสอนหนึ่งเดียวจากปากของพระผู้มีพระภาคเจ้า ศาสนาจะแตกไปแตกไปแตกไปมากขึ้นอย่างไม่มีที่สุดจบ ทุกคนก็จะบอกอาจารย์ฉันและปกป้องรักษากลุ่มของอาจารย์ฉัน แต่ทุกคนไม่นึกถึง อาจารย์ที่ชื่อสิทธัตถะ นะ ทำให้คำของอาจารย์ชื่อสิทธัตถะเนี่ย เลอะเลือนไปแตกออกไปแตกออกไปเรื่อยๆนะ เรื่องนี้ในประเทศลาวเนี่ย <coughs> อาตมาได้คุยกับโยม อนุชาซึ่งมาเมื่อ 3-4 วันนะ กำลังเดินทางกลับไปที่ประเทศลาว โยมพ่อโยมแม่เข้ามาด้วย โยมพ่อเขาก็เล่าว่าประเทศลาวเนี่ยระมัดระวังมากเพราะก็เห็นตัวอย่างจากประเทศเขมร ที่เอาพระจากประเทศไทยไปแล้วทำให้แตกเป็นสองนิกาย
อืม
นะ เขมรณวันนี้มีพระแตกออกเป็นสองกลุ่มเหมือนประเทศไทย
อืม
และ หนักหนากว่าประเทศไทยเพราะเขายึดมั่นถือมั่นเคารพพระมาก นะทำให้ฆราวาสแตกออกเป็นสองกลุ่มด้วย โยมจะแต่งงานกันข้ามนิกายไม่ได้
โอ้
นะ ไปก็แบบคนละเรื่องเลยนะทำพิธีกรรมบ้านนี้บ้านนี้จะแยกกันทันทีเลย นะเพราะพระสองกลุ่มนี้เขาจะแยกกัน เขาจะไม่ลงอุโบสถร่วมกัน เขาจะมีข้อวัดต่างคนต่างรูปแบบแต่งกันขึ้นมานะ ประเทศลาวเห็นประเทศเขมรเป็นอย่างนี้ ระวังมาก ประเทศไทยจะส่งอะไรเข้าไปนี่เขาจะสกรีน เต็มที่เลยนะ เขาเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเนี่ย มีนายกของประเทศลาวนะ ศรัทธานิกายหนึ่งในประเทศไทยแล้วนำเข้าไป แล้วก็ไปสร้างอยู่ได้ประมาณ5วัด10วัด นะ เริ่มแตกแล้วนะปรากฏว่าพอเปลี่ยนนายกคนใหม่ล้มหมดเลย บอกไม่ได้ นะศาสนาพุทธต้องมีหนึ่งเดียว นะ นั้น ลาวยังคงความ สามัคคีเอาไว้ได้ แต่เขาอาจจะไม่ทราบว่า ในความเป็นหนึ่งเดียวนั้นต้องใช้อะไรนะนั่นคือต้องใช้พุทธวจนะเดี๋ยวเราจะ ส่งพุทธวจนะไปให้เขานะ เขาจะรู้ว่าความเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยทำได้ด้วยเหตุตรงนี้ นะ <coughs> ก็ มายืนยันอีกคนหนึ่งนะ จาก ฝ่ายทหารที่ทำงานอยู่ทางใต้นะ ก็บอกพูดในเรื่องของความมั่นคงของชาติเนี่ยนะบอกว่าก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเขมรเป็นอย่างนี้บอกเป็นอย่างนี้จริงๆนะ ประชาชนก็จะแตกเป็นสองฝ่ายตามพระเลย นะเพราะเขาศรัทธาพระ เห็นไหมดังนั้นถ้าเราปล่อยให้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆโยม มันจะเดินหน้าหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า ตอนนี้โยมแค่ถามเธอสายไหนฉันสายไหนยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ คุยกันสายกันไม่รู้เรื่องก็จบกันไปหยวนหยวนกันไป ต่อไปมันจะเดินหน้าหนักเข้าหนักเข้าทุกคนจะตีกรอบของตัวเองแน่นเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าเรื่อยๆ โยมจะเริ่มคบกันไม่ได้ นะ มันจะลามแตกไปถึงประชาชนทุกคนไปด้วยนะ เนี่ย เรียกว่าไม่เห็นภัยในโทษแม้มีประมาณเล็กน้อย นะภัยมันกำลังเกิดขึ้นในพุทธศาสนา แล้วเราก็หยวนหยวนกันไปกันไปกันไปเรื่อยๆ จนทำให้ <coughs> วัตละข้อปฏิบัติของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นมันเฟื่องฟูขึ้น เฟื่องฟูในลักษณะแอบแฝงนะว่านี่เป็นคำสอนในพุทธศาสนา เพราะถูกทำโดยลูกศิษย์พระพุทธเจ้า ซึ่งลูกศิษย์พระเจ้าเนี่ย ที่ทำอย่างนี้พระเจ้ามองว่าเขากำลังมีกิเลสคือกำลังประกอบมิจฉาอาชีวะมันเลี้ยงชีวิตได้ไง นะมันหาเงินได้หาทรัพย์สินได้นะเพราะนั้นการปลุกเสกเครื่องรางของขลังแต่ละครั้งทำเงินให้จำนวนมหาศาลนะ ก็ นำพาคนเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิมหาศาลเหมือนกัน นะ พระเจ้าจึงบอกว่า ผู้ที่ ดำเนินมรรคผิดและปฏิปทาผิดเนี่ย จะเป็นไปเพื่อความเสื่อมเสียต่อมหาชนเป็นจำนวนมาก นะ นั้นทุกคนจะ พอใจแล้วว่าเรามีเครื่องรางของขลังแล้วก็อุ่นใจแล้ว นะ แต่ไม่ได้ประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตเขาจะลืมหลักการที่แท้จริงเหล่านี้ไปทันทีเลยนะดังนั้นชาวพุทธเราจึงไม่มีใครมาสนใจรักษาศีลเพราะอะไร นะเพราะมี ของดีมีของขลังพอละนะของขลังจัดการได้ทุกเรื่องนะไปทำไม่ดีมาก็ได้เดี๋ยวขอของขลังนะบนนะหัวหมูใบสีละครลำแก้ทุกอย่างจบเรียบร้อยนะ นี่คือความเข้าใจผิดการเดินเข้าสู่มิจฉาทิฏฐิ ดังนั้นเลยกลายเป็นว่าพุทธบริษัทเรานับถือศาสนาพุทธเป็นโลโก้เฉยๆนะ และความเป็นโลโก้นี้มันก็จะเสื่อมไปในอนาคตเรื่อยๆเพราะเมื่อความเป็นอนิจจังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ขออะไรก็ไม่ได้ขออะไรก็ได้ขอ5 ครั้ง10 ครั้งไม่ได้เขวี้ยงทิ้งเลย นะหมดศรัทธาในศาสนาพุทธแล้วนี่เหรอศาสนาพุทธนี่เหรอดี นะเปลี่ยนศาสนาดีกว่า ดังนั้นทุกวันนี้ก็มีคนเปลี่ยนศาสนาไปเปลี่ยนความเชื่อไปเพราะความเข้าใจผิดในศาสนาของตัวเอง นะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เองเห็นไหม นั้น เลยบอกว่าเราต้องเกรงใจพระผู้มีพระภาคเจ้าอย่าไปเกรงใจวัตละข้อปฏิบัติ แล้วเราก็ไปบำรุงสิ่งเหล่านี้ นะพุทธเจ้าจึงเรียกเป็นอปาริ จานุตตริยะนะ ก็คือการบำรุงที่ผิดนะ เราเลื่อมใสผิดเราก็ไปบำรุงผิดด้วยนะ พระองค์เรียกอะไรเนี่ยนะ การไปบำรุงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดผู้ปฏิบัติผิด เพราะเราแยกแยะข้อมูลไม่ถูก เราก็เลยไปจนถึงการไปบำรุงนะไปศรัทธาไปบำรุงนะ ปาริจริยานุตตริยะนะ ปาริจาริตนุตตริยะเนี่ยก็คือการบำรุง ตถาคตหรือสาวกของตถาคตนะสาวกที่ถูกต้องด้วยนะ ดังนั้นเวลาเอาชื่อไปเนี่ยนะเอาข้อปฏิบัติไปด้วยนะอย่าเอาไปแต่ชื่อ ตอนนี้พระเนี่ยเอามาแต่ชื่อแต่ไม่เอาข้อปฏิบัติมาด้วย และแถมยังไปเอาข้อปฏิบัติของสมณพราหมณ์เราอื่นมาด้วย นี่คือความน่าเป็นห่วงนะ ก็ขอให้พวกเรามีความตระหนักในตรงนี้นะว่า เรามีเพื่อนบ้านที่ เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นถึงความแตกแยก <coughs> แตกแยกเพราะอะไรเพราะไม่ใช่คำสอนของพระศาสดานั่นเองนะง่ายที่สุดเลยตรงนี้นะจุดเดียวปุ๊บแตกออกไป นะ มันลามไปถึงเรื่องการทำสมาธิที่ไม่เหมือนกัน นะโยมลองดูพระจำนวนมากจะพูดคำว่าคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิซึ่งผู้เจ้าไม่เคยบัญญัติ คำบัญญัติเหล่านี้ถูกแต่งขึ้นใหม่นะ แต่ผู้เจ้าบัญญัติปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน หายไปจากความรู้ของเราพอใครมาพูดปฐมฌานอะไรคำอะไรไม่รู้จัก อากาสานัญจายตนะคืออะไรไม่รู้จักนะ รู้จักแต่คณิกะสมาธิอาจารย์ดิฉันบอกอย่างนี้เห็นไหม ตัวพระจำมาผิดถ่ายทอดผิดไปเรื่อยๆเรามีเครื่องวัดอริยบุคคลที่ผิด นะ บางกลุ่มก็ไปตั้งคำว่าโสรถยานขึ้นมาแต่เขากลุ่มในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ตั้งเองนะก็ไปจำตำราที่เขาพูดมาเมื่อพันกว่าปีที่แล้วแต่ไม่ใช่พุทธวจนะ นะ แล้วก็พยายาม <coughs> เอาข้อปฏิบัติของตัวเองปฏิบัติแล้วให้รู้สึกว่าได้ตามนั้นได้เกณฑ์ตามนั้น นะ ซึ่งมันผิดตั้งแต่เกณฑ์วัดสอบ แล้วข้อปฏิบัติก็ พยายามนำไปสู่การวัดสอบตรงนั้นนะ มันก็เป็นเกณฑ์วัดสอบที่ผิดในความเป็นอริยะ นะ เนี่ยเราไม่ได้เห็นโทษภายในตรงนี้ นะ มันเป็นทุกเรื่องเลย การ ตั้งแต่เรื่องพิธีกรรม การจะได้เอกลาภปัจจัยชื่อเสียงกิตติยศต่างๆเนี่ยเรา เข้าใจผิดนะเพราะมีคำสอนที่ผิด นั้นเราจึงปรับมาเป็นคำสอนของพระตถาคต ทีนี้บางคนก็พูดว่าเขาก็พูดคำตถาคตเหมือนกันแต่คำตถาคตหมายถึงต้องเป๊ะๆครบๆทุกคำนะ ไม่ใช่พูดแค่คำสองคำแล้วก็อธิบาย มีหนังสือหนึ่งมีคนเอามาให้ดูเขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้การเดินจงกรมแล้วเขาก็พูด การก้าวไปถอยกลับเหลียวดูแลดูคู่แขนเหยียดแขนนะ เขายกมาสักสองสามบรรทัด แล้วก็มาอธิบายว่าต้องอย่างนี้นะค่อยๆยกเท้าขึ้นมานะอยู่บนอากาศค้างไว้สักกี่นาทีแล้วก็ก้าวไปเท่าไหร่ คำพวกนี้ที่เติมแต่งขึ้นเขายังคิดว่าเป็นคำพระพุทธเจ้า เห็นไหม ออกมาเป็นหนังสือรูปแบบอย่างดีเลยเป็นหลักการสอนการเดินจงกรม นี่คือความไม่เข้าใจว่า คำพุทธเจ้าเป็นยังไงอย่างเนี้ยนะ คนก็เลยคิดว่าเขาก็สอนคำพระพุทธเจ้าทั้งนั้นนะ ก็ อันดับแรกแก้ไขตัวเองก่อนนะ ใครจะเป็นยังไงก็ปล่อยไปก่อน เอาเราเข้าสู่สัมมาทิฏฐิให้ได้ก่อนรู้ก่อนว่าอะไรคือคำสอนถูกต้องอะไรไม่ถูกต้อง นะควรจะไปเกี่ยวข้องกับเขาไหมควรจะไปบำรุงเขาไหมควรจะไประลึกถึงเขาไหมควรจะไปศรัทธาเขาไหม ควรจะไปฟังไหมควรจะไปเห็นไหมนะพุทธเจ้าก็ปิดกั้นไว้ ในเรื่องของอนุตตริยะ6ประการนะ เพราะการเข้าไปเกี่ยวข้องมันเป็นการเข้าไปเสพคบ เราเสพคบสิ่งใดมากมันจะเกิดอนุสัยความเคยชินนะ ที่ติดเราไปนะ แต่ถ้าเราเสพคบสิ่งที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิมันก็จะติดเราไปเหมือนกันนะ เราก็ต้องมาเสพคบในสิ่งที่เป็นกุศลที่ถูกต้องคำสอนที่ถูกต้อง ซึ่งมันก็ย้อนกลับมาว่า คนคนนั้นมีศรัทธาในตถาคตหรือไม่ เห็นไหม ถ้ามีศรัทธาในตถาคตผู้เจ้าก็จะบอกเลยเนี่ยเขาจะสั่งสมสุตตะในคำตถาคต เขาจะฟังคำตถาคตมาก นะเราก็ต้องกลับไปดูเวลาเราฟัง คำของใคร คำที่คนปรุงแต่งหรือเป็นคำจากปากตถาคตล้วนๆ หรือสาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอด เหมือนกับพระอานนท์ก็จะบอกข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า ได้ฟังคำตถาคตพูดมาอย่างเนี้ยว่าพระองค์เนี่ยพูดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ พระทุกรูปเนี่ยจะต้องใช้อย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยพูดว่าอย่างนี้ โยมก็จะเสมือนหนึ่งได้ฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรง ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรไม่ต้องคิดใหม่ง่ายที่สุดเลย จำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอันไหนจำไม่ได้พอโอ้เนี่ยจำไม่ได้ นะ นั้นถ้าเราสอนอย่างนี้คำสอนก็จะไม่ผิดเพี้ยน ถ้าเราจะไปที่ไหนไปเจอสมณะ คือภิกขุในธรรมวินัยนี้ที่ไหน ก็จะเหมือนกันทั้งหมด จะไม่ต้องมีมาถามว่าของเธอเป็นยังไง นี่เป็นยังไงนะเราจะมีหนึ่งเดียวคือคำที่ออกจากปากพระศาสดานะ นี่ก็ให้ ทราบในเรื่องศรัทธานะ การเข้าไปศึกษาการเข้าไปบำรุง นะ การเข้าไปได้เห็นได้ฟัง การไประลึกสิ่งเหล่านี้นะ อะไรที่ควรไปอะไรที่ไม่ควรไปอะไรก่อให้เกิดประโยชน์อะไรก่อให้เกิดโทษนะ จะให้ฟัง คำสอนจากพระโอษฐ์นะ วันนี้จะให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับ ความที่ผู้เจ้าเนี่ย ตำหนิความแก่นะ บอกความแก่อันชั่วช้าเอ๋ยความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ยนะ พระอานนท์เนี่ยนะ ลูบพระกายของพระผู้มีพระภาคแล้วก็บอกว่า อาชวีวันของพระองค์ไม่ผ่องใสซะแล้วนะมีกายเหี่ยวย่นหย่อนยานนะ พระเจ้าก็บอกนั่นแหละมันต้องเป็นเช่นนั้นแหละนะ มันมี ความแก่ซ่อนอยู่ในความหนุ่มนี่แหละนะ มีความเจ็บไข้ซ่อนอยู่ในความไม่มีโรคนะ เพราะนั้นทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกันพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ต้องเจอ นั้น เรา เกิดมาแล้วได้มีโอกาสพบคำสอนพระศาสดาเข้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ นะ พยายามให้เข้าจริงๆให้เป็นผู้ที่อยากรู้จริงๆว่า พระเจ้าสอนอะไร นะแล้วรู้จักแยกแยะอะไรที่ไม่พระองค์ไม่เคยสอนเลยเราก็วางไว้ นั่นเป็นคำสอนสมณพราหมณ์เราอะไรที่พระเจ้าสอนนะ เราจะได้สมประโยชน์ นะตามที่เรามาเป็น สาวกคือผู้ฟัง คำของตถาคตที่เรียกว่าตถาคตสาวโก สาวกตถาคต นะไม่ใช่เป็นสัญชัยปริพาชกสาวก หรือภารทวาชะสาวกนะหรือชฎิลสาวกนะ เราเป็น ตถาคตสาวกสาวกของพระตถาคต นะ อันนี้พระองค์ก็สอนเกี่ยวกับเรื่อง ตัวพระองค์เองก็มีความชราภาพนะต้องแก่เจ็บตายนะ ไปเหมือนกับพวกเรานั้น หมดนั่นเองเพราะนั้นก่อน